อุ้ยเมื่อยจังเลยค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมคะเขาบอกว่าการที่เรานั่งนานๆในอิริยาบถที่คุ้นเคยซ้ำๆเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยนะคะสามารถเกิดโทษได้อย่างมากมายไม่ใช่แค่เรื่องของอ๊อฟฟิศซินโดรมที่จะปวดบ่าปวดไหล่ปวดศอกเท่านั้นนะคะแต่ทำให้เกิดซีสต์หรือเนื้องอกในมดลูกรวมไปถึงต่อมลูกหมากโตในผู้ชายเรื่องนี้จะไปเกี่ยวกันได้ยังไงวันนี้คุณหมอต้นมีคำตอบมาฝากค่ะ มาคุยกับคุณหมอต้นนิพันธ์พงศ์พานิชกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณลูกศรครับ
ค่ะอย่างที่เราแนะนำคุณหมอไปนะคะคุณหมอเป็นแพทย์อเมริกันบอร์ดนะคะทางด้าน anti aging แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นแพทย์ทางเลือกด้านสมุนไพรอีกด้วยนะคะวันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยจากที่เราบอกไว้ในสองสัปดาห์ก่อนนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าแปลกและน่ากลัวมากนั่นก็คือการนั่งนานทำให้เกิดโรคที่บอกว่าน่ากลัวเพราะว่าสอนว่าชีวิตกิจกรรมวันทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เราใช้เวลาในการนั่งมากกว่าการทำอย่างอื่นทั้งหมดเลย
คุณลูกศรเรามารวมเวลาในการนั่งของแต่ละวันดีไหมครับ
ค่ะ
วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควรจะนอนให้ได้
ค่ะ
แปด ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ยืนเดินวิ่ง แปด ชั่วโมง แล้วก็นั่ง
ค่ะ
แปด ชั่วโมงจะครบ ยี่สิบสี่ พอดี ร่างกายจะได้สมดุลทุกอย่าง
ลองคิดดูซิคุณผู้ชมลองคิดดูตัวเองนั่งเท่าไหร่
คุณลูกศรครับ ตื่นเช้าขึ้นมาคุณลูกศรนั่งทานข้าวเช้าหรือเปล่า
นั่งค่ะ
กี่ชั่วโมงครับ
เออก็สักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงไปทำงานนั่งรถไหมครับ
ถึง โอ้อันนี้แหละสองชั่วโมงเลย
อ่าเป็นสองชั่วโมงครึ่ง ไปถึงที่ทำงานคุณลูกศรนั่งทำงานก่อนจะถึงอาหารเที่ยงกี่ชั่วโมงครับ
ออฟฟิศเอาทั่วไปนะคะคุณหมออย่างน้อยต้องมีแปดชั่วโมงแน่นอน
ครับ แปดชั่วโมงอ่ะอ่าแปดชั่วโมงบวกสองชั่วโมงครึ่งเป็นสิบชั่วโมงครึ่งอาหารเที่ยงคุณลูกศรนั่งนั่งนั่งทานไหมครับ
เออนั่งค่ะ
อีกเท่าไหร่ครับ
อีกชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อ่าเป็นสิบเอ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
นั่งรถกลับบ้านไหมครับ
นั่งค่ะ
เท่าไหร่แล้วครับ
อีกสองชั่วโมงค่ะ
สิบสามชั่วโมงครึ่งไปถึงบ้านนั่งทานอาหารเย็นไหมครับ
นั่งบวกดูทีวีอีกประมาณสามชั่วโมงค่ะ
ทั้งหมดสิบหกชั่วโมงครึ่งครับ มากกว่า
double เลย double เลย
double ของจุดสมดุลครับคุณลูกศรครับ
ก็ขี้เมื่อยนั่งเยอะมีพิษภัยอะไรอะคะคุณหมอแค่นั่งอะ
ทีนี้คุณลูกศรดูตัวเองนะครับ เวลานั่งเนี่ยอวัยวะไหนถูกกดทับบ้างนะครับ ปอดครับ
อ๋อ
หัวใจครับ ลำไส้ครับ กระเพาะอาหารแล้วก็อาหารทั้งหมด กดทับลงไปที่ผู้หญิงมดลูกครับ พร้อมกระเพาะปัสสาวะ น้ำหนักทุกอย่างลงตรงนี้ครับ จะเห็นว่าผู้หญิงสมัยนี้นะครับ คุณลูกศร
ค่ะ
เราเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบกันบ
อื่ม
อยๆ ทีนี้นะครับมดลูกก็ถูกกดทับเหมือนกัน
ค่ะ
เวลาเวลาผู้หญิงมีประจำเดือนมีรอบเดือนเนี่ยนะครับมดลูกเวลาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยจะบีบตัวพร้อมกันหมดปุ๊บเพื่อบีบให้โลหิตประจำเดือนไหลออกมา
ค่ะ อ๋อในแต่ละเดือน
แต่ทีนี้ เวลาเรานั่งถูกกดทับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมดลูกไม่สามารถบีบได้เป็นปกติ แล้วมันจะปวดมากผู้หญิงสมัยนี้ปวดประจำเดือนกันทุกคนทีนี้เลือดที่ค้างอยู่จะค่อยๆสะสมหนาตัวขึ้นเพราะมันค้างอยู่กลายเป็นช็อกโกแลตซีสต์ แล้ว
หรือเนื้องอกด้วยไหมคะ
หรือเนื้องอกในมดลูกครับผม
แค่นั่งนานก็ผิดแล้ว
ใช่ครับ
ผู้ชายแล้วคุณหมอให้แฟร์ๆหน่อย <laughs> ผู้ชายมีอะไรน่ากลัวไหมคะ
ผู้ชายเราก็นั่งทับต่อมลูกหมากกันนี่แหละครับ
เหมือนกันหนีไม่พ้น
<laughs> จะ เหมือนกันก็ก็คือนั่งปุ๊บเนี่ยต่อมลูกหมากเพราะฉะนั้น
ผลคืออะไรคะ
ผู้บริหารครับ
โอ้ใช่เลย
ผู้บริหารทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่อมลูกหมากฉี่แล้วไม่ฉี่สุด
ฟังแล้วเหนื่อยใจแทน อันนี้คือในผู้ชายนะคะ
ใช่ครับ
แล้วในโรคอื่นๆมีอีกไหมคะคุณหมอเห็นบอกว่าอาการแรกๆจริงๆมันเตือนมาละ
แรกๆจริงๆนะครับ เวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วเราใช้ใช้งานมากนะครับ
ค่ะ
เอ tennis elbow ครับ ปวดศอกครับ เพราะว่าอะไรครับ
อ๋อ
เมาส์ครับ แขนเราเกร็งอย่างนี้ตลอดเวลา
ค่ะ
เกร็งมาวันละสิบชั่วโมง เป็นเดือนเป็นปีพอศอกติดนะครับ
อ๋อ อะไร ค่ะ
ศอกติดร่างกายจะสร้างพังผืด คราวนี้เราจะเหยียดแขนไม่ค่อยสุดละ จะเจอพังผืดดึง พอศอกติด ข้อมือก็จะติดตามไปด้วยครับพอข้อมือ
คราวนี้ ติดปุ๊บพังผืดมาอีก
ติดอีกคราวนี้ไหล่ติดแล้วครับ คุณลูกศรครับ ไหล่ติดเนี่ยเริ่มเริ่มอันตรายมากแล้ว พอเวลาไหล่ติดร่างกายจะสร้างพังผืดเหมือนกัน พังผืดเราดึงกล้ามเนื้อเยอะๆ
อื ม
ไปกดทับเส้นเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองครับ
อ๋อ
ปวดหัวด้านเดียวครับ เพราะเลือดขึ้นไม่พอ เลือดขึ้นได้ด้านเดียว
ไปไมเกรนต่อ
ไมเกรนแน่นอนครับ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแค่การนั่งนานและอาการอ๊อฟฟิศซินโดรมจะส่งผลร้ายต่อร่างกายได้ขนาดนี้ แต่คุณหมอต้นบอกไว้ว่าอาการเหล่านี้จริงๆแล้วแก้ไขได้ แต่จะเป็นยังไงติดตามชมช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดยไทยเฮิร์บคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ชั้น สาม เทสโก้โลตัสสาขาลาดพร้าว โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ครีมหน้าเรียวรีเฟส สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ศูนย์ ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชะล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
คือจะบอกว่าอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะคุณผู้ชมจริงๆหลายคนเป็นแล้วทุกข์ทรมานอยู่แล้ว
ครับผม
มันน่ากลัวอยู่แล้วคุณหมอช่วยหาทางออกได้ไหมคะเอาทีละขั้นละตอนเลยว่าเอาจากคนที่ยังไม่ลามปามไปซีสงอกก่อนออฟฟิศซินโดรมรักษายังไงได้
แรกๆเลยนะครับ เราอย่างที่บอกกรุณาเถอะครับ อย่านั่งนาน มากกว่าแปดชั่วโมง
วิธีแก้คือเราทำงานอาจจะลุกขึ้นมาบ้างได้ไหมคะคุณหมอ
ลุกขึ้นมาทุกชั่วโมงครับห้านาทีต่อการนั่งหนึ่งชั่วโมงครับผมว่าเจ้านายคงไม่ว่าอะไรนะครับสำหรับผู้ที่ใช้คอมพิวเตอร์กรุณาเอาท่อนแขนทั้งท่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วางบนโต๊ะ
อื
ระนาบเดียวกับคีย์บอร์ดระนาบเดียวกับเมาส์
ม อืม แล้วพูดถึงคนที่ปวดแล้วทุกทุกทรมานแล้วเห็นคุณหมอบอกว่ามีเรื่องของการจัดกระดูกช่วยได้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณหมอมีการบำบัดด้วยการแก้ด้วยวิธีนี้นี่ผลเป็นไงคะจากที่ปวดปวดเมื่อยเมื่อยมาเนี่ย
จากที่ปวดปวดเมื่อยเมื่อยไมเกรนไมเกรนนะครับ จัดครั้งเดียวอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องหายปวดความปวดต้องลดลงผมแก้ที่ปลายเหตุ
ใช
ต้นเหตุนะคุณทำมาแล้วแล้วถ้ายังคุณยังไม่ขืนปรับพฤติกรรมยังทำเหมือนเดิมต่อมันก็ต้องปวดอีก
่ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นคุณหมอปรับกระดูกให้เพื่อจะเริ่มพฤติกรรมใหม่ๆที่ถูกต้องด้วย
ถูกครับ
จะบอกคุณผู้ชมนะคะเมื่อกี้แอบคุยกับน้องการจัดกระดูกของคุณหมอเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
ฟรีครับ
ฟังแล้วก็งงนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่สนใจก็ลองติดต่อคุณหมอเข้ามาแล้วกันนะคะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้นะคะที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แต่ไม่หมดแค่เรื่องของการจัดกระดูกค่ะความที่คุณหมอเป็นแพทย์ทางเลือกด้านสมุนไพร
ครับผม
อาการที่ผู้หญิงหลายๆคนเป็นกันคือซีสเนื้องอกอะไรต่างๆคุณหมอบอกสมุนไพรไทยเอาอยู่
จากที่เคยปวดประจำเดือนมา
ค่ะ
ทานยาไปสักถ้าได้สักสามอาทิตย์แล้วมีประจำเดือนครั้งต่อไปไม่ปวดอีกแล้วครับ
ค่ะ จริงเหรอคะแล้วเนื้องอกเห็นคุณหมอเคยเล่าให้ฟังว่าสอนมีเนื้องอกในตัวค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันคุณหมอบอกว่า
ครับผม
ไม่ใช่แค่เนื้องอกไม่ขยายหรือหยุดโตนะคะแต่สามารถจะฝ่อเล็กลงได้ด้วย
ฝ่อไปเลยครับ ฝ่อไปเลยจนกระทั่งสแกนไม่เจอแล้วครับเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงเขาบอกว่าหมูหมูมากในสายตาบรรพบุรุษของเราเอานะครับว่านชักมดลูกนะครับรากสามสิบขมิ้นอ้อยขมิ้นชันมหาเมฆนะครับสากเหล็กนางคำ
ค่ะ
บดเป็นผงครับเสร็จแล้วผสมน้ำผึ้งทานเป็นลูกกรเช้าสัก
ค่ะ อ๋อ
เอาตามน้ำหนักนะครับ
ค่ะ
สิบกิโลต่อลูกกรหนึ่งลูกนะครับลูกกรก็เล็กๆปลายนิ้วก้อยคนปั้นนะครับของผู้ชายที่เป็นต่อมลูกหมากก็มีครับเราแค่เปลี่ยนรากสามสิบเป็นรากปลาไหลเผือก
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับเปลี่ยนแค่นี้เองลูกหมากทุกอย่างหายนอนกรนก็หาย
แค่นั้นเองเหรอคะ เฮ้ย จริงเหรอ
บางทีไส้เลื่อนระยะแรกเริ่มก็หายครับ
แต่สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะกลัวปั้นลูกกลอนไม่เป็นเหมือนสอนนะคะปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าคุณหมอเนี่ยได้เปิดเป็นเหมือนคลินิกเลย
ใช่ครับ
มากันง่ายมากเลยนะคะอยู่ที่โลตัส
ครับผม ครับผมโลตัสลาดพร้าวชั้นสามครับ
ลาดพร้าว คือสอนเชื่อว่าคนเราทุกวันนี้เนี่ยนะคะโรคภัยต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทำให้หลายคนเนี่ยไม่มีทางเลือกนะคะคุณหมอ
ครับผม
ต้องไปพึ่งยาไปพึ่งสารเคมีซึ่งมันก็ส่งผลอะไรต่ออะไรตามมาหรือเปล่าเราไม่รู้นะคะแต่การกลับไปพึ่งเรื่องของภูมิปัญญาไทยซึ่งอาศัยสิ่งที่มาจากธรรมชาติล้วนๆเนี่ยสอนว่ามันเป็นทางเลือกที่เราเลือกได้อะ
ลองเปิดใจเถอะครับบรรพบุรุษเรารอดตายมาได้ถึงยุคปัจจุบันนี้เนี่ยต้องมีอะไรดีๆครับเราลูกหลานไทยอย่าลืมภูมิปัญญาส่วนนั้นครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะช่วยกันสืบทอดต่อนะคะความรู้ดีๆที่บรรพบุรุษเราอุตส่าห์ส่งสร้างขึ้นมานะคะเราก็ส่งเสริมกันต่อวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอต้นมาเปิดมุมมองดีๆในเรื่องของโรคที่เราไม่อยากจะเชื่อนั่งเป็นโรคได้ค่ะ
ครับ ยินดีครับ ครับ
ขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณลูกศร
สนับสนุนโดยไทยเฮิร์บคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ชั้น สาม เทสโก้โลตัสสาขาลาดพร้าว โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด คอลเซ็นเตอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์